สวัสดีพบกับผมก้าวและวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft skeler-ecord กันอีกครั้ง โดยวันนี้ผมจะมาสอนสร้างฟาร์มแกะอัตโนมัติกัน จะเป็นยังไงนั้นไปดู โอเค ก่อนที่เราจะมาสอนสร้างเรามาดูลักษณะของมันกันหน่อยดีกว่า นี่คือ map ที่ผมเล่นและผมก็ได้สร้างฟาร์มแกะอัตโนมัติขึ้น นี่ โดยฟาร์มที่ผมสร้างจะมีลักษณะอยู่ที่3x3 นี่ โดยระบบ Redstone ที่ใช้สับในการตัดขนแกะอัตโนมัติก็จะมีDispenser Observer และ Redstone ที่อยู่ข้างหลัง และในการเก็บแกะเราจะใช้ Mineshaft with Copper แล้วก็จะมี Copper อยู่ข้างใต้ ซึ่งมันก็จะส่งของมาใส่ในกล่องนี้ นี่ โอเค ไปสร้างกันเลยดีกว่า และนี่คือของที่เราจะต้องนำมาใช้กรรไกร1 กระจก 9 Hopper 1 Mineshaft with Hopper 1 Redstone 1 อัน Observer บล็อกอะไรก็ได้ 15 บล็อก กล่อง 1 กล่อง รางรถไฟ บล็อกหญ้า 4 บล็อก และ Dispenser อ๋อเดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวผมปรับเวลาแป๊บนึง โอเคต่อเลย โดยพื้นที่ที่เราจะใช้นั้นก็คือพื้นที่ขนาด 3x3 โดยผมจะวางบล็อกไว้ตรงนี้ วางกล่อง และวาง hopper ไว้ด้านหลัง ต่อด้วยรางรถไฟและท่อ hopper โอเค จะอยู่ลักษณะแบบนี้ ตรงด้านหลังของรางรถไฟให้ต่อบล็อกขึ้นมา 2 บล็อก หลังจากนั้นให้วางบล็อกด้านข้างของแต่ละด้านขึ้นมา 3 โอเค จากนั้นคุณเห็นพื้นที่ที่มันเหลืออยู่แบบนี้ไหม ให้วางบล็อกหญ้าเลย แบบนี้ นี่ ส่วนตรงนี้ ก็วางobserver ไว้ แบบนี้ วางผิด นี่ไว้แบบนี้เลยแบบเดี๋ยวขอขึ้นกัน โอเค หลังจากนั้นก็วางบล็อกไว้ด้านหลังของตัว observer วาง redstone และวาง dispenser หันหน้ามาหาบล็อกหญ้าแบบนี้ โอเค แล้วก็เหลือแค่วางกระจกแล้วครับ ก็แค่วางตรงนี้ 2 บล็อก แล้วก็ตรงนี้ โอเค ให้กดเข้าไปในตัวของdispenser แล้วนำกรรไกรใส่เข้าไป โอเค อย่างสุดท้ายที่เราต้องจัดการก็คือนำแกะเข้ามาในนี้ เดี๋ยวแป๊บจะขึ้นยังไงวะเนี่ย โอเค ก็อย่างที่บอกครับ อย่างสุดท้ายก็คือให้นำแกะเข้ามาใส่ไว้ในนี้ ซึ่งผมจะขออนุญาตเสกแกะ โอเค แล้วก็วางกระจกปิดไว้ครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยว ไอตัว รถ hopper มันต้องวางอยู่ ตรงนี้ ต้องอยู่ตรงนี้อย่าให้มันขยับ โอเค แล้วก็เสร็จกันไปแล้วครับสำหรับ ฟาร์มขนแกะอัตโนมัติ ก็สร้างได้ง่ายๆแบบนี้เลย ก็ถ้าชอบก็อย่าลืม นี่ไง นี่ไง ใช้งานได้ ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วไว้เจอกันใหม่นะ เบลอ เฮ้ทุกคน ตอนนี้ Skeler Hell มีเพจแล้วนะ ว้าว จริงเหรอ จริงสิ มีเพจชื่อว่า Skeler Family สามารถมาติดตามข่าวสารกันได้เลยที่เพจนี้ ลิงก์อยู่ใต้ description นะ แล้วไว้เจอกันนะ เบลอ